Error Code ไดกินที่ถือว่าเป็น Error Code ค่อนข้างจะตรงตัว นั่นก็คือ Error Code C4 สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับช่างแอร์จะพาทุกคนมาดู Error Code ของ แอร์ไดกินนั่นก็คือ Error Code C4 Error Code C4 นะครับเป็น Error Code ที่ค่อนข้างจะตรงตัว ความหมายของ C4 ก็คือ Thermistor หรือว่าเซ็นเซอร์น้ำแข็งเสียนะครับหลายคนจะรู้จักในชื่อของเซ็นเซอร์น้ำแข็งเพราะว่าเซ็นเซอร์น้ำแข็งนั้นทุกยี่ห้อจะมีเหมือนกันหมดนะครับมีเสมอในแอร์ทุกเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ และก็หน้าตาของมันรูปแบบ pattern ของมันก็ละม้ายคล้ายๆกันทั้งหมดนั่นก็เลยเป็น Error Code ที่ค่อนข้างจะ common sense กับแอร์หลายๆยี่ห้อเพียงแค่ค่ามันจะไม่เท่ากันสำหรับวันนี้จะเป็นตาของยี่ห้อไดกินนะครับโดยแอร์ติดผนังของไดกินทุกยี่ห้อจะมีเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับหน้าตาของเซ็นเซอร์น้ำแข็งจะเป็นกระเปาะทองเหลืองหน้าตาประมาณนี้แต่อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของสายของเซ็นเซอร์และก็ซ็อกเก็ตของเซ็นเซอร์ตัวอย่างของช่างแอร์เป็นเซ็นเซอร์ของรุ่น FTKZ นะครับเป็นตัวท็อปของไดกินเขารุ่นเซตัสนะครับแต่ว่า ค่ามันจะเท่ากันมันต่างกันแค่ตรงซ็อกเก็ตเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าเราจะวัดว่ามันดีเสียได้อย่างไรนะครับ โอเคเหมือนอย่างเคยนะครับเครื่องมือที่อาจจะมี จะดีมากก็คือเทอร์โมมิเตอร์นะครับเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เป็นของช่างแอร์เป็นของ Tesco นะครับตัวนี้ราคาจับต้องได้นะครับใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้นะครับช่างแอร์จะ แปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับต่อมานะครับ มัลติมิเตอร์นะครับซึ่งช่างแอร์มั่นใจว่ามัลติมิเตอร์เนี่ยช่างแอร์ทุกคนจะมีกันนะครับวิธีการในการวัดก็ไม่ยากมากนะครับโดยการถอดซ็อกเก็ตออกจากแผงวงจรให้ถอดซ็อกเก็ตออกจากแผงวงจรเสมอนะครับ เราจะวัด ขณะที่มันเสียบอยู่กับแผงวงจรไม่ได้นะครับ โอเควิธีการนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวซ็อกเก็ตมันดิ้นนะครับช่างแอร์แนะนำให้หงายแผ่นปริ้นที่เห็นเขี้ยว เห็นขั้วของเซ็นเซอร์นะครับจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่ชนิดของ ตัวซ็อกเก็ตนะครับ ให้เราทำการใช้นิ้วกลางนะครับกด เซ็นเซอร์ให้แนบติดกับพื้นแล้วเราก็สามารถจิ้มไปได้นะครับจากนั้นก็ วัดอีกขาหนึ่งจิ้มอีกขาหนึ่ง เราจะได้ค่า K เห็นไหมครับ จากที่เห็นอยู่ที่ 16.27 นะครับ 16.27 16.27 อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 29.6 16.27 อุณหภูมิ 29.6 นะครับ ช่างเอกขอตีคร่าวๆอยู่ที่ใกล้เคียง 30 นะครับ โดย 30 องศานะครับ อุณหภูมิ 30 องศาเนี่ย ค่า K ที่ได้ควรจะอยู่ที่ตามสเปคนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ของไดกินตัว C4 นะครับ ก็คือ 16.1 16.1 ตอนนี้มันอ่านได้ 16.27 16.27 ถือว่าใกล้เคียงมากนะครับ อันนี้ก็คือเซ็นเซอร์ไม่เสียนั่นเองนะครับ ถ้าหากมันเสียก็คือค่ามันเพี้ยนไปจากนี้ค่อนข้างจะเยอะ ยกตัวอย่างเช่น ที่อุณหภูมิเท่านี้นะครับ มันดันอ่านได้ประมาณ 10K หรือที่อุณหภูมิเท่านี้มันดันอ่านได้ 30-40K แบบนี้ถือว่าเสียนะครับ อุณหภูมิมันจะได้ใกล้เคียงที่สุดครับ แต่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่เป๊ะเพราะว่า ตัวแปรมันอยู่ที่เครื่องมือนะครับ หรือเครื่องวัดอุณหภูมิ หรือมัลติมิเตอร์ของเราเนี่ยแหละครับ ว่ามัน แม่นแค่ไหนนะครับ ดังนั้นเจ้าของมิเตอร์นะครับ ก็จะต้องรู้พฤติกรรมหรือคุณสมบัติของมิเตอร์ของเราด้วยว่ามันเพี้ยนไหมมันคลาดเคลื่อนไหมนะครับ ส่วนของช่างแอร์เนี่ยถือที่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะแม่นนะครับ ค่อนข้างจะโอเคเลย ใครสนใจมิเตอร์รุ่นนี้ ราคาไม่แพงนะครับช่างแอร์จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค อันนี้คือตัวอย่างของเซ็นเซอร์ที่ไม่เสียนะครับ โอเค แบบนี้ไม่ยากนะครับสำหรับอาการ Error Code C4 เนี่ยช่างแอร์ขอเรียกมันว่าเป็น Error Code ที่ค่อนข้างจะตรงตัว เพราะอาการของมันเนี่ยก็มักจะเป็นเซ็นเซอร์เสียเนี่ยให้น้ำหนักประมาณ 90% ส่วนอีก 10% ก็เผื่อใจไว้อาจจะเป็นแผงวงจรเสียได้ เอาละครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ก็ไม่ยากซะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ